สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาเยี่ยมชมนะคะสวนลำไยนะคะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของ PSK 2005 ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อธนพงศ์ศรีชาติวิรัตครับ
ค่ะสวนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตำบลทุ่งหนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ
อืมแล้วไม่ทราบว่าคุณพี่ราดลำไยตั้งแต่เมื่อไหร่
ลาด20 มิถุนา
แล้วก็มาเก็บช่วงนี้เก็บวันนี้พอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ7 เดือนเลยครับ
คุณพี่ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่ามารู้จักผลิตภัณฑ์ PSK ของเราได้ยังไงคะ
ก็มีคนแนะนำให้
อืม
มาใช้ติดต่อมาใช้เนี่ยครับที่แรกจะไม่ค่อยได้เปิดใจเท่าไหร่
อืม
เพราะเราเอ๊ะมันอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอหลังๆพอมาใช้ปุ๊บมันตอบโจทย์เรา
อืม
ใบเขียวเข้มติดลูก ต้นยังไม่เหลืองเลยใบยังไม่เหลืองเลยครับ
อืมไม่ทราบว่าใครเป็นผู้แนะนำคะ
ก็คนที่บ้านนะครับเนี่ยครับ
อ๋อคนที่บ้านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อประภัสรินศรีชาวิรัตน์นะคะ หรือเพน PSK ค่ะ
ค่ะแล้วจุดที่ทำให้คุณพี่เปลี่ยนใจมาใช้เนี่ยคือเล็งเห็นอะไรคะถึงได้ เปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
คือผมเป็นคนที่ฉีดยาเองฉีดยาลำไยพวกฆ่าแมลงเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้เราฉีดเองปุ๊บเนี่ยสารเคมีที่มันตกค้างหรือว่าที่เรามันโดนในร่างกายเรามันจะแสบร้อนมากเลย
อ๋อค่ะ
แต่พอมาเจอตัวเนี้ยมันเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
ทีนี้เราฉีดไปเนี่ยเราก็เพลินๆอ่ะแต่ว่าเวลากลับบ้านไปเอ๊ะทำไมร่างกายเรามันทำไมมันยังสดใส
คือไม่มีปฏิกิริยาใดๆกับร่างกายอืม
ใช่ไม่มีปฏิกิริยาเลยครับแต่เราก็ฉีดบ่อยครั้ง มันก็ยังไม่มียังไม่เป็นอะไร
อืม อืมก็หนึ่งคือมั่นใจในผลิตภัณฑ์ความปลอดภัยด้วยนะคะอืมแล้วทีนี้ลำไยของคุณพี่เนี่ยที่สวนมีประสบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ ก็จะบอกว่าแปลงเนี้ยเป็นแปลงเช่าก่อนนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกที่ ผมมาทำเนี่ยคือใบจะไม่สมบูรณ์เลยครับ
อ
ใบมันต้นไม่มันค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์เราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็เอาชุดนี้แหละครับไมโครเปอร์เซ็นต์เนี่ยฉีด
ืม อ๋อ
เรียกใบ พอได้ใบ2 ครั้งเราก็ใบที่2แล้วก็สะสม
อืม
สัก2 ครั้งเอง
อ๋อสะสมสองครั้ง
ครับพอใบเริ่มแก่ปุ๊บเราก็รา
อืม
ดปุ๊บก็ทุกครั้งที่ราดจะฉีดพวกเซตนี้ทุกครั้งที่
ก็คือเอาไม้ power set ใส่เข้าไปด้วย
ฉีด ใช่ครับ ครับ
อ๋อผสมเข้าไปในยาน้ำยาที่เราราดเราฉีดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับที่จะบอกว่าช่วงที่ทำดอก เนี่ยจะใส่แคปซูลที่
แคปซูลคือตัวนี้นะคะ
เรียกดอกนะครับ ผมจะใส่ครั้งแรกครั้งเดียว5 เม็ด
5 เม็ด
5 เม็ดแล้วชุดนี้ก็ อันนี้ครึ่งนึงอันนี้750
อ
โอ้ประหยัดมาก
ื ม
ครับประหยัดครับแล้วผมจะบอกว่าปกตินี่ที่ผมใช้นะ
เลยเนาะ
แคลเซียมโบรอนโอ้โหหลายอย่าง
หลายตัวเลย
อืม
แต่ใช่แต่ผมมาใช้ชุดเนี้ยเทปุ๊บ
ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วดิ แค่นี้เองผมก็เลยวันนี้มันง่ายไงเอาเวลาไป
เออ
ง่ายโอ้ง่าย
ทำอย่างอื่นดีกว่า
อ๋อคือมันเราไม่ต้องมาใส่หลายตัวเพราะ
มากเลยเนาะ
ใช่
ว่าในธาตุอาหารของธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะมันมีครบอยู่ใน My Power Set ชุดนี้แล้วค่ะ
อืม ครับ
หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะ
โอ้มีปัญหาเรื่องลูกมันสวยมันใหญ่นี่แหละครับ
โอ้
นี่แหละครับ
<laughs> ลูกสวยใหญ่ไม่มีปัญหา
ก่อนหน้านี้
ครับ
อะไรเลยนะคะ
ประสบ
ก่อน
ขึ้นเบอร์ดีเนาะ
ปัญหาไง เรื่องของสภาพ
ใช่ครับ
เอ๊ะ
อากาศ
อย่างนี้ก็
ผม
ปกตินี่ก่อนที่จะมารู้จัก
ครับ
My Power Set นี่ต้นทุนต่อถัง
โอ้โห ถังหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 1,300 1,400 ต่อหนึ่งถังนะ
ต่อหนึ่งถังแล้วในสวนนี่ฉีดกี่ถังคะ
ครับ แปลงนี้ฉีดสามถังพันลิตรครับ
3 ถังก็คือถังพันลิตร 3,000 ลิตร
ใช่ครับ
แล้วพอมาใช้เปลี่ยนใจมาใช้My Power Set ของเรานี่
อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ800 ถึง 900 บาทเต็มที่เลยเอาไม่เกินพัน
ไม่เกินพันต่อถัง
อืมรวมค่าแมลง
ใช่ครับรวมทั้งค่าแมลงค่าเชื้อราเนี่ยไม่เกินพัน
คือรวมหมดแล้วโอ
ใช่ครับ
้
ที่ราดเนี่ยตั้งแต่ออกดอกเลยเนี่ย ผมจะผ่านฤดูฝนตลอดเลยครับ
ฝน ฝนหนักเนาะ
โอ้เจอฝนตลอด
ทุกวันเลย ใช่ครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพ อะไรนะครับ
My Power Fat
ไม Power Fat ไมแฟกนี่แหละครับดีมาก
My Power Fat มาเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยใช่ไหมคะ
ขนาด ฝนตกอ่ะมันลินมาผมก็ฉีดนะครับ
อืม
ฉีดคิดว่าจะไม่ได้แล้วแต่ว่ามันก็โอเคมันได้ใช่
เนาะช่วงนั้นดอกกำลังบาน
ได้ใช่ไหมคะ
ได้
ใช่ไหมคะดอกกำลังบาน
ใช่ ผมใช้เนี่ยถังพันลิตรเนี่ย
ค่ะ
ผมใส่ฝาของเขาอะครับ ประมาณ50 ซีซีนะครับ
โอ
แล้วพวกนี้ถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะกระจาย
้
วุบ
รึบ
ก็คือกระจายตัว
แตกตัว
แตกตัวเลย
ในถังเลย
ภายใน 1 วิ
ก็คือ
ใช่ครับมันจะรึบไปเลย
อย่างนี้ขวดหนึ่งก็ได้ตั้ง20,000 ลิตรสิคะ
ผมใช้ขวดเดียวผมใช้ลืมเลยนะครับ
ทั้งปี
โอ
ใช้ลืมเลยโอ
้
แต่ผมจะใส่ทุกครั้งเลยถ้าไม่ใส่เนี่ยผมจะไม่มั่นใจเลย
้
ต้
อ๋อเพราะว่า
องใส่ทุกครั้ง
My Power Fat มันเป็นส่วนช่วยในการที่จะเข้าไปดูดซึมให้ต้นพืชสามารถดูดซึมอาหารได้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้อยากฝากผู้ที่ยังไม่เปิดใจหรือ
เกษตรกรนะครับที่เป็นชาวสวนนะครับอยากให้เปิดใจลองใช้ สักฤดูกาลหนึ่งนะครับแล้วมันจะเห็นผล อย่างที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้นไม้อ่ะ มันจะบอกเราเองว่า
อ๋อ
ต้นมันจะสวยลูกติดแล้วเนี่ยใบก็ยังสวยดำเงา
เขียวอยู่
ต้นไม้
เขียวครับ
ค่ะคือเสียงจากเจ้าของสวนนะคะจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set ของเรานะคะนี่คือผู้ใช้จริงนะคะ อย่างที่ผู้ใช้บอกนะคะอย่างที่ชาวสวนบอกว่าต้นไม้คือสิ่งที่ตอบโจทย์ว่าปุ๋ยยาหรือสารเคมีใดๆหรือผลิตภัณฑ์ใดๆที่เรานำมาใช้เนี่ย มันดีหรือไม่ดียังไงต้นไม้จะบอกเราเองค่ะ ต้นไม้จะแสดงออกให้สิ่งที่เราอยากให้ชาวสวนหลายๆสวนเปิดใจนะคะ ลองดูคลิปนี้นะคะแล้วก็ถ้าสนใจอยากจะปรึกษา คุณพี่ชัยลงฝากให้ช่องทางในการปรึกษาหน่อยค่ะ
ช่องทางนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0949625598 ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็สนใจสามารถติดต่อมาที่พี่เขาได้เลยนะคะ แล้วก็เราอยากให้ทุกท่านนะคะ รวยๆไปกันกับเราค่ะ ถ้าเราทำเกษตรดี เราก็มีสิทธิ์รวยค่ะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย นิ่งแป๊บหนึ่งนิ่งแป๊บหนึ่งนิ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ My Power Set เยี่ยม
เยี่ยม